ไปห้าหมื่นแล้วมาดูกันยี่สิบคนจ่ายห้าหมื่นนะครับโอเคนะ
ขอถามน้องมีนานิดนึงวันนี้เห็นมีนาแล้วเป็นยังไงบ้างไทยแลนด์
ผมว่าตอนนี้ดวงดวงน้องก็กำลังขึ้นมาดีนะครับเพราะว่ามีการฝึกฝนค่อนข้างดีแล้วเมื่อคืนก็มีการฝึกเพิ่มในช่วงที่กลับมาที่โรงแรมแล้ว <coughs> ก็ให้เอมม่ามาฝึกเพื่อให้มันคมขึ้นเดี๋ยวรอดูเนี่ยเพราะว่าต้องใช้วันนี้แหละที่ฝึกอะต้องใช้วันนี้รอบ prelim ผมว่า ความสามารถความสวย มันก็ส่วนสำคัญแต่ส่วนสำคัญก็คือจังหวะ และ story ของเรื่องทั้งหมดผมว่า story ตอนนี้ค่อนข้างดีกลับมาค่อนข้างดี
ค่ะ
แล้วก็ วีนาไม่ตกแต่บางคนอาจจะสไลด์ลง มันก็เป็นประโยชน์ของวีนานะครับมันก็เป็นประโยชน์ของวีนาครับ
อย่างเมื่อก่อนอย่างเมื่อก่อนน้องจะมีดราม่าเรื่องชุด
ไม่เป็นไรครับ
อาจจะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้อีกรอบนึงแต่ว่าเลือกแล้วแหละเสร็จหมดแล้วแต่เดี๋ยวดูที่พอใส่พร้อมเดินแล้วหน้าตามันโอเคไหมเดี๋ยวไปดูให้อีกรอบนึง
แสดงว่ารอบรอบที่เหลือคือมั่นใจเรื่องชุดใช่ไหมคะว่าจะไม่
ก็ ก็มั่นใจสิ่งที่ อาจจะต้องไม่ค่อยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือวิธีการโพสและเดิน เรื่องชุดผมว่าโอเคแล้วเพราะเราดูกันหลายคน
ค่ะ
ผมดูผู้ช่วยดูสไตลิสต์ดู
ค่ะ
แล้วมาเคาะร่วมกันแกะเข้าแกะออกแกะออกแกะเข้า เอาที่แบบถูกอกถูกใจเขาสำหรับวีนาด้วยแล้วถูกใจเราด้วย ก็พยายามสอนเขาให้เกิดมิติ ของความมั่นใจสูงสูง เพราะวีนาติดเรียบร้อย ติดหวาน ติดยิ้มไม่ติดหัวเราะ
ค่ะ
ติดมองเร็ว เป็นคนเดินช้าแต่มองเร็วเดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวมองนี่เดี๋ยวมองนี่ก็บอกเขาว่าไม่ต้องมองใครมองค้างไว้อย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจใคร ไปเรื่อยๆแล้วถ้าจะเปลี่ยนก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็พอมองปั๊บ ก็ทิ้งยาวๆอย่าแบบอย่าแคร์คนนี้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 มันจะปอกแปกปอกแปกไปหมด
เออ น้องยังมีความกังวลอยู่ไหมคะ ณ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  จุดตรงนี้
กังวลผมว่าไม่มีหรอกแต่น้องคิดว่า สิ่งที่น้องยังขาดอ่ะ
อืม
น้องก็เลยรู้สึกแอบแอบจะต้องตื่นเต้นกับมันนิดนึง
อืม
แต่กังวลไม่มีหรอกครับ เพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องสู้กับใครเนี่ยเขารู้เป้าหมายแล้วเราบอกเขาแล้วคุณต้องสู้กับคนนี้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 
อ่า
คุณต้องสู้เป็นที่หนึ่งในเอเชียให้ได้ก่อน
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งในเอเชียไม่ได้
ไม่ยากเลย
โอกาสมันก็ มันก็คาราคาซัง
อืม
คุณต้องสู้ที่หนึ่งในเอเชียให้ได้ก่อนนั่นคือด่านแรกเพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสเอเชีย แล้วก็ ลาตินเนี่ยคุณโฟกัสอยู่แล้ว
อา
แต่คุณต้องยอมรับว่าใครเดินดีกว่าคุณการยอมรับเป็นการพัฒนา นะเพราะฉะนั้นคุณดูเขา นะแต่ตอนนี้คุณเอาเอเชียให้อยู่ก่อน
อืม
ก้างของเรามีประเทศไหนบ้างก็หนึ่งสอง
อ่า
ก็มีอยู่แค่นั้นแหละไม่เยอะหรอก
ค่ะ
พอจะ
นะฮะเอาเอาให้รอดก่อน
พอจะขึ้นเป็นที่หนึ่งเอเชียได้ยังคะ
ไทยแลนด์มีลุ้นแค่ไหนคะคุณณวัฒน์
ลุ้นแค่ไหนหรอ
ใช่ค่ะ
ผมว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ถามว่าสำหรับผมอ่ะ มันก็ต้องได้เดินรอบลึกๆไปเรื่อยๆครับ
อ่า
ยังไงก็ต้องครบทุกรอบอะครับหมายถึงว่าครบรอบ ชุดว่ายน้ำชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคงต้องได้เดิน
อื อย่าง
พอจะพอจะขึ้นเป็นที่หนึ่งเอเชียได้ยัง
ตอนนี้
ผมว่าถ้าสำหรับผมผมก็ต้องเอาใจช่วยแล้วผมว่าได้ ได้เพราะมัน เพราะมันเป็นผู้หญิงปกติที่ดูกลมกล่อม
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราต้องสู้กับเขา
อืม
ในขณะที่กองเชียร์เขาก็เป็นเพื่อนเรา
อืม
นะฮะก็ประคับประคองกันไปแต่ถึงเวลาขึ้นเวทีปั๊บ เอาให้ขาด เอาให้คนสำคัญคือ prelim
ค่ะ
ถ้า prelim วันนี้ดี หลังจากลงเวทีมีแต่ภาพข่าวมีแต่โซเชียลอวย
อ่ะ
ออกมาปัง
ค่ะ
มันก็จะดันขึ้นไป
อืม
ดันบาร์ขึ้นไปสูงมาก ไม่ใช่แบบออกมาแล้วคนอุ้ย ชุดทำไมมันผ่าอย่างเงี้ยแล้วมันมันเดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋
อืม
อย่างเงี้ย มันก็ยาก
น้องมีความกดดันไหมคะ ด้วยความที่เป็นสายสะพายไทยแลนด์ แล้วก็ประกวดในบ้านด้วย
ผมว่าน้องไม่ได้สนใจเรื่องคำว่าอาอยู่ในบ้านนะแต่น้องสนใจว่า มรสุมมันเยอะ
เยอะ
ทั้งการเมือง
อืม
ทั้งข่าวคราวแล้วก็ลาตินปีนี้ก็เยอะ แล้วปีนี้กองลาตินเนี่ยแต่ละประเทศอ่ะ
อืม
ขนคนมาเชียร์หนัก
อ้อ
นะฮะแล้วก็เสียงคนตะโกนดัง mexico ก็ดังทุกอย่างก็ดังใช่ไหมโคลอมเบียก็ดังเวเนซุเอลาปอร์โตริโกดัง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 เพราะฉะนั้นถ้าผ่านด่านเอเชียได้เนี่ย ก็ทะลุได้
อืม
พอทะลุได้เนี่ย ก็ภาวนาอย่างเดียวถึงตอนนั้นไม่ได้เดินแล้วนี่
อืม
พอทะลุแล้วไม่เดินแล้วนะชุดว่ายน้ำเสร็จ ชุดราตรีเสร็จพอไม่เดินปั๊บ มันจะไม่เกิดการเสียเปรียบมาก แต่ถ้าเกิดมาเดินอีกรอบหนึ่งสมมุติทะลุห้าแล้วมาเดินอีกรอบหนึ่งโอ้ ลาตินมันเอาตายใช่ไหมเขาเอาตายโชคดีที่เป็น คิว แอนด์ เอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาสมองสู้ละ
อืม
ก็ภาวนาให้คนสวย ช็อตใหม่ละกัน <laughs>
อ๋อ จุดแข็งของวีนาคืออะไรอะพี่วัด
เราจะได้ไม่ช็อต
อา
จุดแข็งของวีนาคืออะไรอะคะ
ผมว่าพูดก็ได้นะ เพราะตอนนี้ก็ train การพูดผมว่าเขาพูดได้ เขาเข้าใจภาษาอังกฤษเข้าใจคำถาม เราก็พูดได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง pattern ที่ เราเอามาใช้ได้ในขณะที่ตัวเก่งลาตินขอใช้ล่ามตอนนี้
ค่ะ
นะฮะซึ่งการใช้ล่ามก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องความรู้สึก
อืม
ไปนิดหน่อยครับ
อืม ในนามของเอ็ม
ก็ยัง
ในนามของ เอ็ม ดี วางน้องไว้ตรงแบบ position ไหนคะ?
มองไว้ไปถึงรอบไหนคะ
เพราะยังไงก็ โหลุ้นขัดใจอ่ะก็
ไปให้ไกลที่สุด
คือยังไงก็ต้องอย่างต่ำต้องมีห้า
อื
ต้องมี
ม
ท็อปห้า
ต้องมีครับใจนะใจแต่ใจจริงๆไปรอไว้ท็อปสาม
ค่ะ พี่วัดดราม่าในกองต่างๆเรามั่นใจใช่ไหมว่าแบบมันจะไม่มีผลกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีผลนะไม่มีผล ไม่เป็นไรครับผมมีวิธีการบริหารจัดการได้
ค่ะ
ได้ให้เกิดให้เกิดความสว่าง แล้วก็ให้ความสบายกับทุกคน นะแต่ว่าด้วยภายใต้เงื่อนไขความพยายาม เราพยายามอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเฝ้าสังเกตผู้คนด้วย แล้วเราก็จะต้อง ทำทุกคนให้เป็นเพื่อน นะหมายถึงไม่ใช่ผู้เข้าประกวดตัวผมต้องทำทุกคนให้เป็นเพื่อนผม นะในขณะที่เดินอยู่กับผมเขาต้องรู้สึกว่าผมเป็นเพื่อนผมมีความรู้สึกเป็นเพื่อนกับเขาเขาจะได้วางใจและสบายใจในในการพูดคุยแล้วก็ให้ข้อแนะนำ
ตอนนี้บรรยากาศในกองระหว่างพี่ณวัฒน์คุณลาอูแล้วก็ทาง
ครับ
เอ็ม ยู โอเป็นยังไงบ้างอะคะ
ของผมไม่มีอะไรแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยให้แกไป สู้กับคนอื่นก่อนช่วงนี้
ก็คือแสดงว่าบรรยากาศดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ของผมว่าคุณลาอูกับทุกคนก็ดีขึ้นเลยครับดีขึ้นเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะไม่พูดอะไร มีเป็นหมื่นล้านคำขอเก็บไว้ในใจ เพื่อประเทศไทยและวีนา
แล้วตอนที่คุณลาอูมาเมืองไทยได้มีอะไรคุยกันเป็นพิเศษไหมคะ
คุยคุยแค่ไปคุยที่โรงแรมส่วนตัวที่แกพักอยู่
ค่ะ
นะฮะก็คุยกันตั้งแต่ตอนเที่ยงเจอกันส่วนตัวก่อน แล้วก็มาเจอกันที่ทำงานหลายรอบแล้วครับ
เรียกว่าเคลียร์ใจอย่างนี้ป่ะคะ
อ๋อ ก็แค่ก็แค่ขอโทษขอโพยกันแต่ว่าไม่อยากรู้ว่าทำไมพูดอย่างนี้ทำไม
อ๋อ
โพสอย่างนี้ทำไมประกาศแบบนี้เพราะว่าผมว่า ผมเรียนรู้แล้วว่าบางอย่างเนี่ย เราความจริงมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ตาย
ค่ะ
แล้วก็เราต้องการคำบางคำแต่มันก็ไม่สามารถจะเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นคำนั้นก็คงไม่สำคัญสำหรับเรา
เรียกว่าเคลียร์ใจกันแล้ว
ครับผมก็ทำให้เขารู้สึกสบายเคลียร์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 ตอนนี้มีอะไรเขาก็โทรมาเมื่อเช้าโทรมาสองรอบ
อ๋อ
สองรอบสามรอบ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแบบ ว่าฟาดฟันกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็คาดว่าอย่างนั้นคาดว่าอย่างนั้นคาดว่าอย่างนั้นเพราะเราไม่รู้อุบัติเหตุในชีวิต
อ่า อ่า
เหมือนอย่างที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อะไรที่บอกเราไม่รู้นะฮะโอเคครับ
ขอถามเรื่องกรรมการที่ถอนตัวของท่านตอนนี้